ไม่ยากไม่ยาก มามาวันนี้ตุ๊กจะแนะนำการติดตั้งชุดบานเลื่อนแบบแห้งกันนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องเตรียมชุดประตูเป็นชุดบานเลื่อนไว้นะคะ แบบนี้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราก็ต้องเตรียมหน้างานบ้านลูกค้านะคะ จัดช่องจับเหลี่ยมไว้เรียบร้อยตามขนาดของชุดบานเลื่อนที่เตรียมไว้ วัดขนาดและปรับพื้นปูนให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะพร้อมสำหรับยกประตูใส่ค่ะ นำสว่านมาเจาะปูนนะคะ เพื่อยึดวงกบ ทุก ห้าสิบเซนติเมตรรอบช่องเลยนะคะ ต่อไปก็ตอกพุกจุดยึดวงกบ ยกประตูชุดบานเลื่อนที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ช่องที่เตรียมไว้ นำสว่านมาเจาะยึดวงกบเข้ากับช่องปูนอีกครั้งหนึ่ง ช่องว่างระหว่างปูนกับวงกบ ก็นำซิลิโคนมายิงเก็บงานอีกครั้งนะคะ ลองเปิดปิดประตูดูนะคะ นี่คือขั้นตอนสุดท้าย เสร็จแล้วค่ะ การติดตั้งชุดบานเลื่อนแบบแห้ง เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย ฝากกดติดตามไว้นะคะ ว่าตุ๊กจะนำความรู้เกี่ยวกับประตูแบบไหนมาฝากกันอีกค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ